การเพิ่มปฏิทินกิจกรรมของศูนย์ ให้ผู้ใช้ล็อกอินในส่วนของแอดมิน ป้อนชื่อผู้ใช้ ตามด้วยรหัสผ่าน และคลิกเข้าสู่ระบบเพื่อไปยังหน้าการจัดการส่วนแอดมิน ไปยัง Component JEvent คลิกเข้า จากนั้นไปยังไอคอนการจัดการกิจกรรม คลิกเข้าไป เห็นได้ว่าหน้านี้เราสามารถที่จะเพิ่มหรือแก้ไขตารางการนัดหมายบนปฏิทิน ในที่นี้เราจะทำการเพิ่ม หรือสร้างใหม่ คลิกเข้าไป ตัวอย่างเช่น การแก้ไขกิจกรรมของเราเรื่องค่ายอาสาเราสามารถพิมพ์ข้อมูลกิจกรรม สถานที่จัดกิจกรรม การติดต่อ และข้อมูลเพิ่มเติมได้ เมื่อข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก จะเห็นได้ว่าค่ายอาสาจะมาโผล่ในหน้าการจัดการตารางของปฏิทิน